เคยสงสัยกันไหมครับว่าแรงม้าสูงสุดของรถที่เราชอบเอามาขิงกันนั้น มันใช้อ้างอิงได้จริงหรือเปล่า ถ้าใช้ได้จริงทำไมบางคนถึงกล้าเถียงว่ารถที่แรงม้าน้อยกว่า สามารถชนะรถที่แรงม้ามากกว่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าแรงม้าแรงบิดมันคืออะไร ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจแรงม้ากับแรงบิดกันก่อนนะครับ แรงม้าคือหน่วยที่ใช้วัดกำลังของเครื่องยนต์ เป็นตัวที่บอกกำลังสูงสุดที่เครื่องยนต์จะสามารถทำได้ ยิ่งถ้าเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าสูง ก็จะยิ่งสามารถทำความเร็วได้มากครับ ข้อดีของรถที่แรงม้าสูงๆก็คือใช้รอบสูงเพื่อทำความเร็วได้มาก การเร่งแซงสามารถทำได้ทันใจ แรงบิดหรือว่า torque นะครับ เป็นแรงบิดของเครื่องยนต์ที่ส่งไปหมุนเพลาเกียร์และล้อรถทำให้รถสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ ซึ่งค่าของแรงบิดนะครับจะแตกต่างกันตามความเร็วของรอบเครื่องยนต์ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องยนต์ที่มีแรงบิดสูงจะช่วยทำให้มีอัตราเร่งที่ดีในการออกตัว สามารถทำความเร็วจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรได้ในไม่กี่วินาที ซึ่งต่างจากเครื่องยนต์ที่มีแรงบิดน้อย ก็จะไม่สามารถทำอัตราเร่งการออกตัวได้ดี แต่จะมาเร่งทำความเร็วในตอนปลายได้แทนนั่นเอง โดยในปัจจุบันนะครับนิยมใช้หน่วยวัดหลักๆอยู่สองค่าได้แก่ฟุตปอนด์ต่อตารางนิ้ว เป็นหน่วยวัดที่นิยมมากในฝั่งอเมริกา นิวตันเมตรนะครับ เป็นหน่วยวัดที่นิยมใช้ในประเทศแถบยุโรป ประเทศในฝั่งเอเชีย รวมถึงประเทศไทย แล้วแรงบิดสูงมีข้อดีอย่างไร หนึ่งเลยนะครับ ช่วยในเรื่องของการออกตัวที่ดีขึ้น สอง ขับขี่ในเมืองได้ดี สามารถเร่งแซงได้อย่างทันท่วงที สาม เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่เมื่อบรรทุกของหนักได้ ที่เล่าให้ฟังคือนิยามของแรงม้าและแรงบิดนะครับ หรืออยากเข้าใจง่ายๆด้วยตัวเองแบบเห็นภาพนะครับ ก็คือการปั่นจักรยานเริ่มจากหยุดนิ่ง ตรงนี้คือการใช้แรงบิดนะครับ แต่เมื่อเคลื่อนที่แล้วอยากปั่นเร็วๆจนสุดนั่นก็คือแรงม้านั่นเอง กลับมาตรงที่ทำไมแรงม้าสูงกว่าถึงไม่ได้เร็วกว่าเสมอไปคำตอบของเรื่องนี้นะครับก็คือแรงม้าและแรงบิดมันมีเยอะขนาดไหน และที่สำคัญคือมีมาให้ใช้งานในรอบไหนนะครับ รถบางคันแรงม้าเยอะมาก แต่แรงบิดในรอบต่ำก็ไม่มีเลย ก็จะทำให้เสียเปรียบในการออกตัว และใช้งานในชีวิตประจำวันลำบากนั่นเอง เพราะต้องใช้งานรอบสูงตลอดเวลาเพื่อให้รถมีกำลัง ซึ่งทำให้เปลืองน้ำมันมากกว่าปกติมากๆนะครับรถที่ตอบสนองไม่ทันใจ ไม่ได้มีกำลังให้ใช้ได้ทุกย่านรอบเครื่องยนต์ ก็จะเป็นข้อเสียครับเวลาขับบนถนน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแรงม้าและแรงบิดที่เรานำมาเล่าให้ฟังกันครับ คิดว่าน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นเกี่ยวกับเครื่องยนต์ที่ไม่ได้สนใจเพียงแค่แรงม้าสูงสุดเท่านั้น รถที่ขับดีขับสนุกอาจจะไม่ใช่รถที่แรงที่สุดเสมอไปสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ